ทำงานค่ะ รดน้ำต้นไม้ เงียบเงียบจ้ะ ที่ทำงาน รดน้ำต้นไม้แห้งแห้งจ้ะ แห้งเคินๆเลย คือสิบ่มีผู้ใดรดจักเทื่อจ้ะ ที่ทำงานก็จะเงียบประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เงียบเงียบ ทำงานวันแรกค่ะ มื้อนี้บ่ได้หยังดอกจ้ะพี่น้อง ย่างเลาะกับรดน้ำต้นไม้จ้ะ ที่ทำงาน ก่อนเลิกงาน ก่อนเลิกงานจักหน่อยนะจ๊ะ พามาเบิ่งอันทะเลสาบที่ทำงานจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ๊ะ น้ำทะเลเริ่มละลายแล้วเด้อจ้ะ เริ่มละลายแล้ว ตอนนั้นเขามาเล่นกับแม่นกตรงนั้นนะจ๊ะ เห็นบ่คะ ไอ้ที่หมุนๆกับลูกแม่นกมานะจ๊ะ ตอนนี้เริ่มละลายแล้ว ลงบ่ได้แล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆ นี่จ้ะ สวยมากเลยจ้ะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง แดดงาม พามาเบิ่งทะเลสาบจ้ะ นี่ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว ทำงานมื้อแรกจ้ะพี่น้อง กะบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดดอก นี่จ้ะ อันนี้สะพานลงไปว่ายน้ำ นี่เด้อจ้ะ นี่น้ำกำลังละลายจ้ะ เนี่ย ใสมากเลย สามารถเห็นปลาได้เลยเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ หมู่ที่ทำงานเพิ่นก็มาว่ายน้ำซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่จ้ะ นี่ น้ำพุ <laughs> นี่แหละจ้ะ กำลังเริ่มละลายไป ทะเลสาบสวยงามมากจ้ะ กว้างไกลมากเลย อู้ มีนกตัวหนึ่งอยู่กลางทะเลจ้ะ เนี่ย น้ำพุ อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้น้ำมันอุ่นเด้อจ้ะ สามารถลงไปว่ายน้ำได้ นี่จ้ะ ทำให้น้ำอุ่น แล้วก็เริ่มละลาย จ้ะ อยู่แถวใกล้ๆนี่มันสิเป็นสีอุ่นๆแน่ แล้วก็เริ่มละลายแตกออกไปแตกออกไปจ้ะ พู้นเด้อพี่น้อง ไกลๆพู้นหม่องเฮาตกปลากันจ้ะ พู้นเหลียวเห็นไกลๆขาวๆพู้นสุดพู้นเลยจ้ะ นี่ ทำงานวันแรกก็สิขี้คร้านจักหน่อยพี่น้อง บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดดอก มีแต่นักศึกษาไม่ถึง 20 คนจ้ะ พาชมทะเลสาบกว้างไกล ตะวันสวยมากเลย มองเห็นตัวปลานำเด้จ้ะ พู้น ปลาน้อยลอยเต็มอยู่ เพิ่นเฮ็ดเอาเหล็กมากั้นไว้จ้ะ หน้า เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาเหล็กอันนี้ออกค่ะ ออกไปว่ายน้ำได้ ป๊าด แม่นหยังเนี่ย มีฮอดขวดน้ำยาล้างจานบัดนี้พี่น้อง ตายแล้ว ด่วนคนเก็บขยะ นี่จ้ะริมหาด เริ่มละลายแล้ว อุ๊ย อือหือ นี่จ้ะน้ำแข็ง เริ่มละลายแล้วค่ะ ทะเลสวยงาม หน้าฮ้อนลูกค้าเต็มเลยจ้ะ ชายหาดแถวนี้ นี่แหละค่ะ วันแรกของการทำงานก็จะประมาณนี้แหละ สวยงามมากพี่น้อง ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วจ้ะ ประมาณเดือนหน้านี่ประมาณกลางๆเดือนก็จะละลายหมดแล้วจ้ะ เพราะว่า +7 +8 ทุกวันนี่ ละลายเร็วๆเด้อจ้ะ พามาชมทะเลสาบเริ่มละลายแล้ว ไปละ เจอกันใหม่จ้า